กาลครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน บทหนึ่งบทในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉันและเธอ เนื้อความข้างในได้กล่าวว่าข้าพเจ้าจะรักเสมอ มอบความรักแด่เธอผู้เป็นหนึ่งเดียวที่ฉันต้องการ
Now I wanna do it up, so bad, party it up, so bad, spend it up, so bad, for the whole world.
ค่ะก็สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาพบกับช่องดูอุ้ม Channel กันอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะอุ้มก็จะมาสอนตัดต่อวิดีโอเพลงกาลครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคนเป็นรวมคลิปเนาะจะเป็นรูปภาพก็ได้หรือว่าเป็นวิดีโอก็ได้ แล้วก็จะมีเนื้อเพลงนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะก็เข้าที่โปรเจกต์ใหม่นะคะ ก็เลือกรูปวิดีโอแล้วแต่เรามาเลยนะคะ ว่าเราจะเอาเยอะแค่ไหนนะคะ ทุกคน ผมก็จะเลือกไปประมาณสัก 10 อันก่อนนะคะทุกคน ประมาณพอเราเลือกได้แล้วนะคะ ทุกคนก็ปิดเสียงเพลงวิดีโอนะคะนี่กดตรงนี้ก็ได้ปิดเสียง มันก็จะปิดให้ทั้งหมดเลยนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาแยกเสียงเพลงออกกันก่อนนะคะ แล้วก็จะตัดตามจังหวะไปก่อนนะ ทุกคนอยากให้มันลงเปลี่ยนวิดีโอภาพตรงไหนก็แล้วแต่เราเลยนะคะ แต่อุ้มจะเปลี่ยนเป็นจังหวะจังหวะนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะทุกคน อุ้มก็ประมาณนี้แหละ แล้วเราก็จะมาเพิ่มเนื้อเพลงกันนะคะ ตรงนี้เพิ่มข้อความ นี่นะคะ เราก็พิมพ์ได้แล้วใช่ไหม ก็มาเลือกสไตล์ฟอนต์นะคะ แล้วแต่เรานะคะจะเลือกเป็นฟอนต์อะไรเนาะ อุ้มก็จะเลือกเป็นเปลือกนะคะทุกคน แต่ว่าเนื้อเพลงมันจะมาช่วงกาประมาณนี้ หนึ่ง แล้วก็จะกดแบงค์ชา แล้วก็เขียนใหม่ กาละครั้งหนึ่ง เราลากไปยาวๆเลยนะคนลากให้จบไปเลย เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนฟอนต์บ่อยๆนะคะ หนังสือก็จะได้เท่ากันด้วย ประมาณนี้ กาละครั้งหนึ่ง หนังสือเล่มหนึ่ง เอาหนังสือเล่มหนึ่ง มีชื่อว่านะ ฉันก็จะมาคำเดียว แล้วก็จะใส่แบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะ อันเนี้ย เครื่องหมาย แล้วก็ปิด สไตล์ฟอนต์ ไม่เหมาะนะทุกคน ประมาณนี้นะทุกคน ก็โอเค ก็เราก็ส่งออกนะคะ คือจะใส่ภาพก็ได้หรือว่าใส่วิดีโอก็ได้นะ แล้วแต่เรา แต่อุ้มเลือกเป็นวิดีโอนะคะ เพราะว่าเพลงมันดูแบบ เศร้าๆ เหมือนแบบนึกถึงความหลังอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคน ก็โพสเทมเพลตนะคะ กาลครั้งหนึ่ง แล้วก็จะใส่แฮชแท็ก กาลครั้งหนึ่ง เนี่ยทุกคน อุ้มไม่แน่ใจว่า 19 บาทเนี่ยมันได้ยังไงนะคะ ก็อุ้มไม่ได้ใส่นะคะ ก็เลยกดโพสต์แบบปกติ สร้างเทมเพลตแบบปกติเลยนะคะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคน ถ้าใครชอบอุ้มก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะทุกคน ก็ห่างหายกันไป 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ได้เลยนะคะทุกคน เพราะว่าติดธุระด้วยอะไรหลายๆอย่างนะคะทุกคน อันนี้ก็ว่างแล้วก็มาทำให้แล้วนะคะทุกคน ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ